สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ตั้งคำถามถึง น้องแพรทองธาร หรือว่าอุ๊งอิ๊งนามสกุลชินวัตร มีคนตั้งคำถามอย่างนี้ครับว่าอยากจะรู้ไหมครับ ว่าสมัยที่พ่อของเธอมีอำนาจเนี่ย ทำอะไรเอาไว้บ้าง ไทยโพสต์ พาดหัวอย่างนี้นะครับบอกว่าอุ๊งอิ๊ง ฟังทางนี้ อดีตรองอธิการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เฉลยให้ฟัง สมัยที่พ่อตัวเองเมื่อครั้งยังเรืองอำนาจเนี่ยเคยทำอะไรไปบ้าง เนื้อหาใจความบอกว่าอย่างนี้นะครับรองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตร ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคล มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook เนื้อหาใจความบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าการที่อุ๊งอิ๊งโดนโจมตีและก็ถูกล้อเลียนเรื่องพูดภาษาอังกฤษปนภาษาไทยในการให้สัมภาษณ์ รายการรายการหนึ่งซึ่งออกอากาศเป็นภาษาอังกฤษ มีการเปรียบการพูดภาษาอังกฤษของอุ๊งอิ๊ง เหมือนกับเบียร์เช่า ซึ่งดูแล้วเนี่ยจะไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งเพราะว่าเธอพูดได้ดีกว่ามากนะครับ แต่ก็ยังงงอยู่ว่าพอรายการนี้ออกอากาศเป็นภาษาอังกฤษ ก็ย่อมมีกลุ่มเป้าหมายที่เป็นชาวต่างชาติแต่ไฉน ถึงได้พูดภาษาอังกฤษปนไทยก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าชาวต่างชาติฟังเนี่ยแล้วจะงงมากนะครับ หรืออาจจะมีกลุ่มเป้าหมายเป็นคนไทยที่ฟังภาษาอังกฤษได้ เพื่อให้รายการเนี่ยดูมีระดับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ความจริงแล้วเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องปกติแหละครับที่คนไทยจะสื่อสารกันเองโดยใช้ภาษาอังกฤษปนภาษาไทย ซึ่งหมายถึงพูดภาษาอังกฤษเป็นหลักแล้วก็สอดแทรกภาษาไทยเข้าไปเป็นบางคำนะครับ อย่างเช่นกรณีที่เพื่อนพูดกับเพื่อนที่เคยเรียนโรงเรียนนานาชาติมาด้วยกัน หรืออาจจะเคยเรียนโรงเรียนประจำในต่างประเทศมาด้วยกันก็เลยติดที่จะพูดภาษาอังกฤษระหว่างกัน แต่ด้วยความที่เป็นคนไทยด้วยกันนี่แหละครับก็อดไม่ได้หรอกครับที่จะต้องแทรกภาษาไทยเข้าไปด้วยนะครับ กรณีของอุ๊งอิ๊งเนี่ยผมเชื่อว่าเธอสามารถพูดภาษาอังกฤษโดยที่ไม่ต้องแทรกภาษาไทยเลยก็ได้นะครับ แต่จะพูดได้ดีแค่ไหนอันนี้บอกไม่ได้เพราะว่ายังไม่เคยฟังแต่ผมไม่ติดใจหรอกครับเรื่องภาษาอังกฤษของอุ๊งอิ๊ง แต่กลับติดใจเรื่องความเชื่อและก็แนวคิดของเธอมากกว่า เพราะว่าจากที่ได้ฟังเนี่ย แสดงว่าอุ๊งอิ๊งไม่ได้คิดว่าพ่อตัวเองเนี่ยทำอะไรผิดเลยแม้แต่เรื่องเดียวนะครับ มีแต่การทำความเจริญรุ่งเรืองให้กับประเทศไทย แล้วก็เชื่อว่าถ้าหากตัวเองได้เป็นรัฐบาลเนี่ยจะสามารถทำให้ประเทศไทยเนี่ยเจริญก้าวหน้าและจะขจัดความเดือดร้อนให้กับประชาชนได้ลดความเหลื่อมล้ำได้ อุ๊งอิ๊งเธอบอกว่าเธอโกรธมากที่มีคนบอกว่าต่อให้ได้สสในสภาผู้แทนราษฎร300ที่นั่งก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้เธอโกรธมาก เพราะว่าเป็นเรื่องที่แย่มากและกติกาแบบนี้ในเวลานี้ยังทำอะไรไม่ได้เพราะว่าตัวเธอยังไม่มีอำนาจ ฝ่ายที่มีอำนาจเขาจะทำยังไงก็ได้ จะกำหนดกติกาอะไรก็ได้เพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์สวบอกว่าจะไม่เลือกแม้จะชนะการเลือกตั้งก็ตาม อยากจะขอถามคนทั่วไปว่ายอมรับเรื่องนี้ได้อย่างไรเป็นเรื่องที่บ้ามากๆเอาอย่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการตอบคำถามนี้ครับ เห็นจะต้องถามกลับไปยังอุ๊งอิ๊งว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่ทราบบ้างเลยเหรอครับว่าพ่อของตัวเองเมื่อครั้งที่ยังเรืองอำนาจอยู่เนี่ย ไปทำอะไรไว้บ้าง หรือว่าทราบแต่เลือกจำเฉพาะส่วนที่ดีๆส่วนที่ไม่ดีเนี่ยตัดออกจากฐานความทรงจำทั้งหมดอย่างนั้นหรือเปล่า เอาอย่างนี้นะครับ คงจะต้องทบทวนความจำกันหน่อยก็แล้วกัน สิ่งที่พ่อของอุ๊งอิ๊งทำเอาไว้เนี่ยมีดังต่อไปนี้นะครับข้อที่1สั่งให้ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank อนุมัติเงินกู้พร้อมกับดอกเบี้ยต่ำเป็นจำนวนเงินทั้งหมด 4,000 ล้านบาทให้กับรัฐบาลพม่า เพื่อเอาไปปรับปรุงระบบคมนาคม โดยบริษัทที่รัฐบาลพม่าว่าจ้างเนี่ยก็คือบริษัทชินคอปนะครับ เมื่อถึงเวลารัฐบาลพม่าต้องการจะชำระเงินก็สั่งให้ Exim Bank เนี่ยโอนเงินให้กับบริษัทชินคอปโดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านรัฐบาลพม่า กรณีนี้ศาลตัดสินจำคุก3 ปีนะครับอิงครับ ข้อ2ครับ มีการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิต กิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่และก็ประกาศลดอัตราภาษีสรรพสามิตสำหรับกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่แล้วยังอนุญาต ให้นำภาษีสรรพสามิตที่เสียเนี่ย ไปหักออกจากค่าสัมปทานที่จะต้องจ่ายให้กับรัฐ ในกรณีของบริษัท Advanced Info Service ที่ต้องจ่ายให้กับองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย เป็นผลทำให้องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยมีรายได้ลดลงปีละประมาณ 60,000 ล้านบาท กรณีนี้ศาลตัดสินจำคุก 5 ปีนะครับ ข้อ 3 ครับ แก้สัญญาสัมปทาน ITV ซึ่งชินคอปเนี่ยเข้าไปถือหุ้นใหญ่ แก้สัญญาเพื่อลดค่าสัมปทาน แล้วยังอนุญาตให้มีรายการบันเทิงได้มากขึ้น จากเดิมที่ต้องมีรายการข่าวเป็นหลักเท่านั้นนะครับนี่เป็นข้อ 3 ข้อ 4 ครับประกาศให้วันที่ 31 ธันวาคม 2547 ซึ่งตรงกับวันพุธ เดิมเป็นวันหยุดราชการกลับประกาศให้ไม่เป็นวันหยุดราชการแล้วก็ให้ไปหยุดราชการในวันศุกร์ที่ 2 มกราคมแทน แทนที่จะให้วันศุกร์ที่2เนี่ยเป็นวันหยุดเพิ่มอีก1วัน แล้ววันที่31ธันวาคม2547นั่นแหละครับ เป็นวันที่คุณหญิงพจมานชินวัตรแม่ของอิงเนี่ยไปทำธุรกรรมโอนที่ดินรัชดาที่ประมูลซื้อได้จากกองทุนเพื่อการฟื้นฟู และพัฒนาระบบสถาบันการเงินโดยราคาประเมินที่ดินซึ่งมีการปรับขึ้นทุกๆ4ปีกำลังจะปรับในวันที่1มกราคม2548พอดี ดังนั้นถ้าหากว่าโอนหลังวันที่31ธันวาคมเนี่ยคุณหญิงจะต้องเสียค่าธรรมเนียมโอนเพิ่มขึ้นนะครับ หากโอนภายในสิ้นปีก็จะทำให้ประหยัดเงินไปได้ประมาณ6ล้านบาทด้วยกัน นี่เป็นข้อ4ข้อ5ครับ แก้ไขพระราชบัญญัติโทรคมนาคม ให้คนต่างชาติเนี่ยถือหุ้นในบริษัทโทรคมนาคมจากเดิมไม่เกิน25%แก้เป็นไม่เกิน50%แล้วหลังจากแก้กฎหมายได้2วันก็ขายหุ้นบริษัทชินคอปที่มีอยู่49.595% เนี่ยให้กับกองทุนเทมาเซกของประเทศสิงคโปร์ ข้อ 6 ครับ ขายหุ้นเป็นมูลค่าถึง 73,274 ล้านบาท แต่สามารถหลบเลี่ยงภาษีได้ทั้งหมดเลยโดยที่ไม่ต้องเสียภาษีแม้แต่สตางค์แดงเดียวเนื่องจากไปเปิดบริษัท Apple Rich เอาไว้ที่ British Virgin Island แล้วก็ให้ Apple Rich เนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นชินคอปหากขายให้เทมาเซก ก็จะต้องเสียภาษี เพราะว่าเป็นนิติบุคคล ก็เลยขายหุ้นเนี่ยให้กับลูกชายซะก่อนในราคาทุน เพราะถ้าเกิดมีกำไรเนี่ยมันต้องเสียภาษีครับ ก็เลยต้องขายในราคาทุนเสร็จแล้วก็ให้ลูกชายเนี่ย ขายให้กับเทมาเซกผ่านตลาดหลักทรัพย์เพราะว่าบุคคลธรรมดาซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ไม่ต้องเสียภาษีนะครับ ภายหลังศาลฎีกาพิพากษาแล้วเนี่ยให้ยึดทรัพย์ของทักษิณ 46,000 กว่าล้านบาทด้วยกัน นอกจากประเด็นเรื่องการเลี่ยงภาษีแล้วเนี่ยนะครับ ยังเป็นที่น่ากังขากันอยู่ว่าการที่รัฐบาลทักษิณให้สิงคโปร์มาใช้สนามบินอุดรธานี ตั้งแต่ปี 2547 โดยทำ MOU เป็นระยะเวลานานถึง 15 ปีแลกกับเครื่องบิน F-16A กับ F-16B ใช้แล้วจำนวน 7 ลำ เรื่องนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากนะครับว่าให้สิงคโปร์ใช้ประโยชน์ทางการทหารที่สนามบินไทยบนน่านฟ้าไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่สมควรหรือไม่ นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างที่สำคัญสำคัญนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีอีกหลายเรื่อง แล้วก็ยังมีต่อมาจนถึงรัฐบาลของคุณอาอุ๊งอิ๊งด้วยนะครับที่ทำให้รัฐมนตรีบางคนเนี่ยต้องติดคุกไป ส่วนอาก็แอบหนีออกนอกประเทศไปทั้งที่ประกาศว่าจะไม่หนีไปไหนนั่นแหละครับ อุ๊งอิ๊งไม่ทราบเลยแหละครับ ว่ากลุ่มคนที่เขาทำรัฐประหารเนี่ย ไม่ว่าจะมีความหวังดีต่อประเทศจริงหรือไม่ก็ตาม สิ่งที่พ่อทำเอาไว้ตอนที่มีอำนาจทำให้เขาเนี่ยมีข้ออ้างไงครับที่จะทำรัฐประหาร และเขาก็มีบทเรียนเมื่อมีโอกาสเขียนกติกาเขาก็เลยต้องเขียนกติกาเพื่อป้องกันไม่ให้พ่ออุ๊งอิ๊งเนี่ยกลับมามีอำนาจได้อีก และก็ดูเหมือนว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยจะยอมรับกติกาที่พวกเขาเขียนขึ้นซะด้วยสิครับ เพราะว่ารัฐธรรมนูญปี 2560 และคำถามแนบท้ายเนี่ยผ่านประชามติมาอย่างสบายๆเลยนะครับ นี่ยังดีนะครับที่เขาเขียนกติกานี้เอาไว้ในบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องไปปิดสวิตช์แล้วครับ อีกแค่1 ปีก็จะหมดสภาพไปเองนั่นแหละครับ หากว่าพ่ออุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่ได้ทำเรื่องพวกนี้รวมทั้งเรื่องพรบนิรโทษกรรมฉบับเหมาเข่งในรัฐบาลของคุณอาแล้วล่ะก็ คงจะไม่เกิดการชุมนุมประท้วงใหญ่แล้วก็ไม่มีข้ออ้างพอที่จะทำรัฐประหารนะครับ ถ้าเกิดอุ๊งอิ๊ง ไม่ยอมรับรู้และไม่พยายามที่จะเข้าใจเรื่องเหล่านี้ ถ้าเกิดได้เป็นนายกรัฐมนตรีขึ้นมาจริงๆเนี่ย ก็เกรงว่าคงจะเป็นได้เพียงนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดของพ่ออุ๊งอิ๊งนั่นแหละครับ แม้ว่าจะมีคนเก่งอยู่บ้างในพรรคเพื่อไทยที่เป็นมันสมองให้ได้ แต่ก็ไม่น่าเชื่อหรอกครับว่าคนเก่งๆเหล่านี้เนี่ยหลายคนเคยเป็นนักกิจกรรมที่มีอุดมการณ์กลับไปเชื่อฟังพ่อของอุ๊งอิ๊งแบบไม่มีค้านสักแอะเดียว สังเกตดูนะครับในคลับเฮาส์ก็ได้ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าพรรคที่อ้างว่าเป็นพรรคประชาธิปไตยแต่กลับยอมให้คนที่อยู่นอกพรรคบงการได้ทั้งหมด ถ้าเกิดอุ๊งอิ๊งต้องการชนะการเลือกตั้งแบบแลนสไลด์จริงๆเนี่ย กล้าประกาศไหมล่ะครับ กล้าไหมครับว่าถ้าหากว่าได้เป็นรัฐบาลเนี่ยจะไม่ออกกฎหมายนิรโทษกรรมเพื่อให้พ่อเนี่ยกลับบ้าน และถ้าหากพ่อจะกลับบ้านก็จะต้องกลับมารับโทษซะก่อนส่วนจะทำอย่างไรให้พ้นโทษก่อนกำหนดค่อยมาว่ากันภายหลัง ถ้าหากว่ากล้าประกาศแบบนี้เนี่ย ยังพอมีโอกาสนะครับที่จะชนะการเลือกตั้งแบบแลนสไลด์ได้ แต่ถ้าหากยังอมพนำอยู่อย่างนี้บอกได้เลยครับว่าโอกาสที่จะชนะการเลือกตั้งแบบแลนสไลด์แทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับ